รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Nation Crime นะคะ สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปไขคดีการเสียชีวิตของพริตตี้สาวที่เธอชื่อว่าลัลลาเบลค่ะ หลายคนน่าจะจำเธอคนนี้ได้นะคะลัลลาเบล เธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน หลังจากรับงาน entertain ที่บ้านหลังหนึ่ง ย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอทำให้คนในสังคมนะคะ รู้สึกสงสารเธอ พร้อมกับตั้งคำถามว่าใครทำให้ลัลลาเบลเสียชีวิตค่ะ
เบล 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 ได้ยินไหม
เมื่อไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบนะคะว่าคนสุดท้ายที่อยู่กับลัลลาเบลคือพริตตี้บอยที่ชื่อว่าน้ำอุ่น กระแสสังคมรับไม่ได้เมื่อเห็นภาพดังกล่าว เพราะพริตตี้บอยน้ำอุ่นได้ลากร่างของลัลลาเบลนะคะไปกับพื้นคอนโด แล้วที่สำคัญยังทิ้งร่างของเธอไว้เพียงลำพังที่โซฟาใต้คอนโด และที่น่าสงสารไปมากกว่านั้น ลูกสาววัย3 ขวบของลัลลาเบล เธอกลายเป็นเด็กกำพร้าแม่ไปในทันทีค่ะ แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยมาเป็นระยะเวลากว่า 3 ปีนะคะ แต่กระบวนการยุติธรรมในคดีนี้ยังคงเดินหน้า มีคำพิพากษาออกมาแล้ว รอแค่ศาลฎีกาจะมีคำพิพากษาออกมาเป็นอย่างไร วันนี้ Nation Crime จะพาไปไขปมคดี ว่าสรุปแล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สาเหตุที่แท้จริงในการเสียชีวิตของเธอคืออะไร รวมไปถึงวันนี้ครอบครัวของเธอเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สุภมาศนรพันธ์พิพัฒน์แม่ของนางสาวธิติมานรพันธ์พิพัฒน์หรือลาลาเบลหรือเบลยังคงทำใจไม่ได้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของตัวเองทุกครั้งที่นึกย้อนถึงวันเกิดเหตุ สุภมาศเล่าว่าวันที่ 16 กันยายน ปี 2562 ขณะนั้นนั่งรับประทานอาหารด้วยกัน2คนแม่ลูกอยู่ๆเบลก็พูดขึ้นมาว่ามีงาน entertain เข้ามาทำงานเพียงแค่ 5 ชั่วโมงตั้งแต่บ่ายโมงถึง 6 โมงเย็นจะได้เงินจำนวน 3,000 บาทแม่ไม่ได้ติดใจอะไรจึงให้ลูกออกไปทำงานตามปกติโดยรับปากว่าเย็นนี้หลังเสร็จงานจะไปรับลูกสาวของเบลวัย 3 ขวบกลับมาทานข้าวที่บ้านไม่คิดว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้คุยกับลูก
แล้วก็เอ๊ะพอถึง6 โมงงานเลิก5 โมง6 โมงก็ยังไม่เห็น โทรไปก็ไม่รับด้วยนะ เสร็จเอ๊ะทุ่มหนึ่งก็ยังเงียบอยู่ก็เลยโทรหาโทนกับฝน
ค่ะ
บอกเนี่ยก็เลยพูดให้เขาฟังเนี่ยเบลบอกไปทำงานเนี่ยเลิก5 โมงป่านนี้ยังไม่กลับเลยทำงาน5 ชั่วโมงเองเดี๋ยวก็มาเห็นมันว่าอย่างนี้โทนโทรกลับมาบอกแม่รู้แล้วไปทำงานที่ไหน ทำงานอยู่บางบัวทองอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมไปดูให้อะไรประมาณนี้เขาก็ยังโทรไปถาม
ค่ะ
คนที่จัดงานหางานส่งงานมาอะไรเงี้ยก็ถามโทรไปถามเนี่ยเบลยังไม่กลับบ้านเลยแม่เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยไปดูให้หน่อยหรือว่าถามเจ้าของบ้านอะไรประมาณอารมณ์นั้นนะเสร็จแล้วทางคนที่หางานก็บอกกับโทนว่าเนี่ยโทรไปแล้วนะเขาบอกว่าเบลหลับอยู่ผ่านไปจนมืดค่ำเลยนะ โทนมันยังไม่กลับเลยอ่ะ มันก็ชักไม่ดีแล้วติดต่อก็ไม่ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยพากันไปตรงนู้นมันเป็นอะไรที่แบบ ผิดปกติอย่างมากทุกคนแบบช่วยกันตะเวนหา แล้วก็ไปถึงตรงนั้น
ตรงนั้นคือตรงไหน
คือที่บ้านบางบัวทองอ่ะพอไปถึงเขาก็บอกว่า
อาค่ะอา
เบลไม่อยู่บอกเอ้าเขาตอนแรกบอกว่าหลับอยู่นี่แล้วตอนนี้น้องไปไหนมันก็บอกว่าไม่รู้ไปไหนก็หากันรอบบ้านเลยนะแล้วทีนี้ก็บอกว่าขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยก็เข้าไปดูเขาก็ไม่มีเบลแล้วเขาก็ยังไม่บอกนะว่าไปไหนหายังไงก็ไม่เจอ เลยบอกว่าถ้าไม่บอกเดี๋ยวจะแจ้งความนะก็ถึงพูดว่า ไปไหนใครเอาไปอะไรอย่างเงี้ยโทนก็โทรมาบอกอีกแม่เนี่ยมีคนเอาน้องไปอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเวลามันก็ล่วงเลยไปเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วนะทีเนี้ย เดี๋ยวผมจะไปดูเพราะว่าได้ที่อยู่ของคนที่เอาน้องไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย แม่สบายใจนะแม่อย่าคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยเพราะเราก็ยังไม่รู้อะไร พออีกสักพักนึงโทรมาบอกแม่ทำใจดีๆนะ น้องไม่อยู่กับเราแล้ว
แม่ของลาลาเบลเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกวางแผนมาเป็นอย่างดีหลังจากพบข้อความในแชทไลน์ที่ได้รับจากผู้หวังดีและเชื่อว่าเป็นการสนทนาของผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ซึ่งเป็นคำที่ส่อไปในทางอนาจารโดยตั้งใจทำให้ลูกสาวเมาจนถึงขั้นควบคุมสติไม่ได้ทั้งที่เบลเป็นคนดื่มแอลกอฮอล์ได้ไม่มากนักเพราะเขารู้ตัวว่าจะต้องขับรถกลับบ้านมาทานข้าวกับครอบครัว
แล้วโดยปกติน้องรับงานอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ค่ะที่แม่รู้นะไม่เพราะมันจะไม่ค่อยชอบไอ้งานพวกนี้ มันค่อนข้างจะระวังตัวแบบไอ้เรื่องเมาเมาอย่างเงี้ยไหนจะต้องขับรถกลับมาบ้าน และไหนจะต้องกลับมาบ้านอยู่กับลูก
ปกติน้องรับงานประเภทยังไงบ้างคะ
ก็ยืนรถโฟนสินค้าหรือว่าถ้ามีพวกงานแต่งเขาก็ให้ไปเป็นพิธีกรน่ะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบถ่ายเสื้อผ้า
อืม
เวลาถ่ายเสื้อผ้าส่วนใหญ่ป้าก็จะไปส่ง
อืม
แล้วก็รอรับกลับ
งาน entertain เนี่ยนานๆที
ใช่
คือนับครั้งได้เลยไหมคะ
ใช่ใช่แล้วมันก็ต้องไม่ใช่เป็นงานแบบกินเหล้าแบบอย่างนี้นะแล้วงานยาวๆเขาก็ไม่ทำด้วยนะเขาบอกกับแม่อย่างเงี้ยบอกแม่แป๊บเดียวเอง5
อืม
ชั่วโมงแล้วก็บอกเอ้ยมันกลางวันด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่แม่ของลาลาเบลรับไม่ได้คือการปล่อยให้ร่างไร้วิญญาณของเบลนอนอยู่บนโซฟาในคอนโดที่เกิดเหตุโดยที่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้แล้ว จากวันนั้นจนถึงวันนี้เวลาล่วงเลยมานานกว่า3 ปีแต่ยังคงรู้สึกว่าเบลยังอยู่และยังเป็นห่วงครอบครัวไม่ไปไหนโดยเฉพาะลูกสาวที่ขณะนี้อายุ7 ขวบแล้วซึ่งกำลังเล่าเรียนได้รับความลำบากเพราะขาดเสาหลักครอบครัวอย่างเบลไป
แรกๆเราตั้งหลักไม่ได้เลยไม่รู้จะทำยังไงภาระที่บ้านก็เยอะ
แล้วทางฝั่งผู้ต้องหาเคยมาเยียวยาอะไร
ไม่มีสลึงเดียวยังไม่มีเลยเธอ
อืม
ไม่มี
ถามไถ่ก็ไม่มี
ไม่มีแม่เคยเจอกับผู้ต้องหาเวลาไปศาลถูกไหมแม่บอกว่า
ต้องอืม อืม
สิ่งที่ ทนายเรียกไปหรือฝั่งเราเรียกไปอ่ะ
อืม
แม่ไม่ได้ขออะไรเยอะเลยนะ ไม่ได้ให้พ่อไม่ได้ให้แม่แม่ไม่ว่านะขออย่างเดียวเลยนะให้แบมเถอะ
อืม
เพราะเขายังเล็กเขายังต้องกินยังต้องเรียน
อืม อืม
และอายุเขาเพิ่งแค่นี้เองอีกยาวไกลณปัจจุบันนี้เป็นห่วงมากเลยแบบ ไม่มีตังค์จะส่งบ้านนะแล้วคดี
ก็กลัวบ้านถูกยึด
ใช่แล้วแบมจะอยู่กับใครอยู่ตรงไหน
สิ่งที่เบลรักและเป็นห่วงที่สุดอะค่ะมีอะไรบ้างคะ
บ้านเนี่ยกับลูกเขาเนี่ยห่วงมาก
หากย้อนไปในวันเกิดเหตุราวตี 3ของวันที่ 17 กันยายน ปี 2562 ตำรวจบุคโลรับแจ้งเหตุพบหญิงสาววัยรุ่นนอนเสียชีวิตปริศนาบนโซฟาล็อบบี้คอนโดมิเนียมหรูแห่งหนึ่งย่านตลาดพลูทราบชื่อต่อมาคือนางสาวทิติมาวัย 25 ปีพริตตี้สาวสุดสวยที่รู้จักกันในวงการชื่อว่าลาลาเบลเมื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่านายรัชเดชวงศ์ทบุตรหรือน้ำอุ่นหนุ่มพริตตี้บอยอายุ 24 ปีที่เป็นคนกึ่งลากกึ่งหิ้วร่างลาลาเบลอย่างทุลักทุเลตั้งแต่หน้าประตูคอนโดจนขึ้นลิฟต์และอุ้มผู้ตายลงลิฟต์มาวางไว้ที่โซฟาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้เสียชีวิต ผู้ก่อเหตุยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุไปพบผู้เสียชีวิตในงานปาร์ตี้ที่บ้านพักย่านบางบัวทองแล้วรู้สึกชอบพอกันก่อนดื่มเหล้ากันหนักหน่วงแล้วนัดหมายมาเที่ยวต่อที่คอนโดตัวเอง เจ้าตัวปฏิเสธอ้างว่าไม่ได้มอมเหล้าหรือหยอดยาลาลาเบลเพียงแต่ได้ดื่มแบบช็อตเพียวกันหนักและอ้างว่ายังไม่ทราบด้วยว่าเบลเสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อไหร่ การสืบสวนสอบสวนของตำรวจเริ่มขึ้นพร้อมกับผลการชันสูตรทางนิติวิทยาศาสตร์จากโรงพยาบาลจุฬาครั้งแรกระบุว่าเบลเสียชีวิตจากการดื่มสุราโดยพบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึง 431 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ไม่พบสารเสพติดในร่างกายและ DNA หรือสารคัดหลั่งของผู้อื่นในร่างกาย ขณะที่ผลการชันสูตรพลิกศพครั้งที่ 2 ระบุว่าแอลกอฮอล์ในร่างกายเกินอวัยวะเพศฉีกขาดโดยไม่พบสาร GHB ซึ่งเป็นส่วนผสมในยาเสียสาวเมื่อพยานหลักฐานแน่นหนาตำรวจจึงขอศาลอนุมัติหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 6 คน ครอบครัวยังไม่ทันได้ฉลองวันเกิดอายุครบ 26 ปีซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 19 กันยายน ปี 2562 หรืออีก 2 วันข้างหน้าแต่ลาลาเบลเธอต้องมาจบชีวิตลงเสียก่อนจากวันแห่งความสุขกลายเป็นวันแห่งความโศกเศร้า ขณะเดียวกันนะคะพื้นที่จัดงานภายในบ้านหลังเกิดเหตุถูกรื้อออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วงหน้านะคะ Nation Crime จะพาไปเปิดคำพิพากษาเพื่อไขข้อสงสัยในคดีนี้อีกสักครู่ค่ะ
ซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญท่านก็ได้ให้ความเห็นไว้ในคดีว่าเชื่อว่าศพ ถูกล่วงละเมิดบาดแผลที่ผมเรียนไปเนี่ย มันมีความสดใหม่ที่บอกว่าสดใหม่เนื่องจากอะไรมันมีเลือดไหลออกมาอยู่
คุณผู้ชมค่ะหากย้อนไปดูบ้านปาร์ตี้วันเกิดเหตุนะคะจะมีผู้เข้าร่วมงานทั้งหมด 6 คนค่ะประกอบไปด้วยน้ำอุ่นคิวตีเฟิร์สโนบิแล้วก็ปิงปองนะคะลักษณะของบ้านปาร์ตี้เป็นบ้าน2ชั้นมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางงานปาร์ตี้ถูกจัดขึ้นบริเวณชั้นล่างของบ้านนะคะและมีการเรียกพริตตี้ entertain มาสร้างสีสันภายในงานนั่นก็คือลาลาเบลค่ะหลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่าวันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วลาลาเบลเธอเสียชีวิตที่ไหนกันแน่เวลากี่โมงรวมไปถึงสมาร์ทวอทช์ของเธอสามารถที่จะบ่งบอกอะไรได้หรือไม่วันนี้คุณพันธิพามีคำตอบในทุกคำถามเหล่านี้เลย
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าคดีนี้ต้องยึดที่พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักสำคัญนะคะ
ค่ะ
ทั้งพยานบุคคล พยานแวดล้อม พยานวัตถุ พยานเอกสาร รวมไปถึงผลการตรวจในห้องปฏิบัติการ เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดค่ะ ทนายความของแม่ลาลาเบลนะคะ ให้ความคิดเห็นแบบนี้ค่ะว่าเบลรับงานตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงช่วงเวลา6โมงเย็น แต่ระหว่างนั้นเบลถูกให้ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากๆ ระยะเวลาสั้นๆ อย่างรวดเร็ว จึงทำให้เบลหมดสติ แต่ถ้าเวลานั้นถ้าน้ำอุ่น นำเบลออกจากบ้านไปเพื่อไปโรงพยาบาลเบลก็อาจจะรอดชีวิตไม่เสียชีวิตเพราะว่าแพทย์มีวิธีการเร่งขับถ่ายแอลกอฮอล์จากเลือดได้ค่ะจากผลการชันสูตรพลิกศพนะคะก็พบว่าเบลเสียชีวิตในช่วงประมาณ 5:10 น.ถึงช่วงเวลา 1 ทุ่มซึ่งช่วงเวลานั้นนะคะเป็นช่วงเวลาที่น้ำอุ่นนำเบลออกจากบ้านไปเพื่อที่จะไปคอนโดของตัวเองค่ะส่วนนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะคะก็พบว่าถูกถอดออกจากข้อมือของเบลโดยวางไว้ในกระเป๋าซึ่งอยู่บนศีรษะตรงโซฟาของล็อบบี้แต่จากการตรวจสอบนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะคะก็พบบันทึกอัตราการเต้นของหัวใจครั้งสุดท้ายตอนประมาณ 5:10 น.ของวันที่ 16 กันยายน 2562 จากนั้นก็ไม่พบการบันทึกอัตราการเต้นของหัวใจอีกเลยก็อาจจะแปลได้ว่านาฬิกาถูกถอดออกจากข้อมือค่ะ
ค่ะแต่คดีนี้เห็นว่าคุณแม่ของคุณลาลาเบลเนี่ยเขาติดใจเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างของลูกสาว เนื่องจากว่าโดยปกตินะคะ ตัวของลาลาเบลเองเป็นคนไม่ค่อยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คุณผู้ชม ดังนั้นพอไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของคุณลาลาเบลมันสูงผิดปกติมาก
นั่นก็เป็นประเด็นแรกนะคะที่แม่ติดใจจึงมีการชันสูตรพลิกศพในครั้งที่ 2 ว่ามีสารอื่นหรือว่ายาชนิดอื่นร่วมด้วยหรือไม่จึงทำให้ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงได้ขนาดนั้นแต่จากการตรวจสอบผลออกมาก็ไม่พบสารชนิดอื่นๆร่วมด้วยเลยนั่นจึงแปลได้ว่าเบลถูกให้ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากๆในระยะเวลาอันสั้นและอย่างรวดเร็วจึงทำให้เบลเกิดอาการโคม่าและเสียชีวิตในที่สุดค่ะและประเด็นต่อมานะคะที่แม่ติดใจนั่นก็คือการล่วงละเมิดทางเพศจึงมีการชันสูตรพลิกศพในครั้งที่
ค่ะ
2 ก็พบร่องรอยอวัยวะเพศฉีกขาด 1 เซนติเมตรซึ่งก็ตรงกับผลการชันสูตรศพในครั้งแรกของโรงพยาบาลจุฬานะคะซึ่งสอดคล้องกับพยานผู้เชี่ยวชาญที่เบิกความต่อศาลศาลพิเคราะห์จากพยานเอกสารพยานวัตถุและผลทางห้องปฏิบัติการก็พิเคราะห์ได้ว่าจำเลยที่ 1 มีการกระทำอนาจารผู้ตายพาผู้ตายไปเพื่อการอนาจารหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ
หลังจากที่ดูการตรวจครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยทำเรื่องขอให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม ทำการตรวจชันสูตรอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันแล้วก็ให้แพทย์นิติเวชผู้เชี่ยวชาญเนี่ยให้ความเห็น ในคดี
ค่ะ มีร่องรอยอย่างอื่นที่พบสิ่งผิดปกติในคดีนี้บ้างไหมคะ
ร่องรอยเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในลักษณะศพนะครับที่มีการ ถูกล่วงละเมิดเนี่ย
อืม
มันจะมีความจำเพาะของมันอยู่ลักษณะท่าทางต่างๆนะครับแล้วถูกล่วงละเมิดเนี่ย
อืม
มันจะมีความจำเพาะว่าลักษณะบาดแผลของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับอยู่ตรงตำแหน่งนี้
อืม อืม อืม
มันก็สื่อให้เห็นได้ว่า ลักษณะนี้เกิดจากการล่วงละเมิดซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญท่านก็ได้ให้ความเห็นไว้ในคดีว่าเชื่อว่าศพ
ค่ะ
ถูกล่วงละเมิดบาดแผล ที่ผมเรียนไว้เนี่ย
ค่ะ
มันมีความสดใหม่ที่บอกว่าสดใหม่เนื่องจากอะไรมันมีเลือดไหลออกมาอยู่การตายเนี่ยหลังจากคนเราเสียชีวิตไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยหัวใจมันหยุดเต้น การสูบฉีดโลหิตมันไม่มีเพราะฉะนั้นเลือดมันจะไม่ไหลละเพราะฉะนั้นมันจะต้องไหลขนาดที่ว่าเพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆนะครับหรือว่ายังมีชีวิตอยู่
จากพยานหลักฐานก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับลัลลาเบล เพราะในเวลาต่อมาศาลชั้นต้น และก็ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาออกมา แต่จำเลยหรือว่าน้ำอุ่นได้ทำการยื่นฎีกาต่อค่ะ
ศาลอาญาธนบุรีซึ่งเป็นศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาว่านายรัชเดชหรือน้ำอุ่นวงทบุตรจำเลยที่1และพวกรวม6คนมีความผิด4ข้อหาฐานเป็นซ่องโจรพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้ายใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรมหรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการใดๆกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า15ปีโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายและเป็นเหตุให้ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวถูกกักขังหรือต้องปราศจากเสรีภาพในร่างกายนั้นถึงแก่ความตายกรณีจำเลยทั้ง6มีงานเลี้ยงโดยมีการดื่มสุราที่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอบางบัวทองศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องพิพากษาจำคุกจำเลยที่1นายรัชเดชฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำถึงแก่ความตายซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักสุดให้จำคุก8ปีส่วนจำเลยที่2ถึง6ให้ลงโทษฐานเป็นผู้สนับสนุนจำเลยที่1ในการกระทำความผิดดังกล่าวจำคุกคนละ5ปี4เดือนและให้จำเลยทั้ง6ร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมแก่โจทก์ร่วมจำนวน 748,660 บาท โดยคู่ความได้ยื่นอุทธรณ์และต่อมาเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2566 ได้มีการอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นลงโทษจำเลยที่ 1 จำคุก 8 ปีฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นถึงแก่ความตายและจำเลยที่ 2 3 4 ยืนลงโทษอาญาจำคุกคนละ 5 ปี 4 เดือนฐานเป็นผู้สนับสนุนโดยอุทธรณ์จำเลยที่ 5 และ 6 ฟังขึ้นซึ่งไม่มีพฤติการชี้ชัดว่ามีเจตนาร่วมจัดงานเลี้ยงเพื่อเอื้อโอกาสให้จำเลยที่ 1 กระทำผิดต่อตัวผู้ตายจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยทั้งสองพิพากษายกฟ้อง ทนายความของแม่ลาลาเบลนะคะมีการอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะที่ศาลพิเคราะห์แบบนี้เพราะว่าจำเลยที่ 1 หรือว่าน้ำอุ่น มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลาลาเบลดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากๆจนไม่สามารถที่จะควบคุมสติได้จากนั้นก็อุ้มลาลาเบลขึ้นรถแล้วไปที่คอนโดของตัวเองเป็นเหตุให้กักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นปราศจากเสรีภาพจนถึงแก่ความตายส่วนจำเลยที่เหลือร่วมสนับสนุนการกระทำผิดของจำเลยที่1ไม่ขัดขวางไม่ห้ามปรามและก็ให้ความสะดวกแก่จำเลยที่1ค่ะ
ล่าสุดนะคะจำเลยยื่นต่อสู้ในชั้นศาลฎีกาค่ะซึ่งศาลฎีกาจะมีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์หรือจะมีคำสั่งใหม่เราคงต้องรอติดตามนะคะแต่ว่าขณะนี้ค่ะครอบครัวของลาลาเบลซึ่งเป็นเหยื่อจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้รับความเดือดร้อนและไม่เคยได้รับการเยียวยาจากผู้ต้องหาตั้งแต่เกิดเรื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะเพราะเหตุของการบรรเทาโทษส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของการเยียวยาด้วยค่ะช่วงหน้า Nation Crime จะพาไปเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดจากการถูกมอมเหล้าโดยไม่สามารถขัดขืนได้นะคะและการดื่มเหล้าในปริมาณเท่าไหร่จึงจะสามารถควบคุมสติได้ปริมาณมากเท่าไหร่เสี่ยงต่อชีวิตค่ะรวมไปถึงพาไปสำรวจสถานการณ์ในวงการพริตตี้แล้วก็เด็กเอ็นหลังเกิดกรณีการเสียชีวิตของลาลาเบลด้วยสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
เด็กโดนมอมกินเหล้าจนหลับ ยังมีอยู่ไหม อันนี้ก็บอกได้เลยว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย2 ปีกว่าแล้วก็ ไม่ต่ำกว่า 40 เคส
40 เคส
คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าอาชีพพริตตี้แล้วก็เด็ก entertain มีความเสี่ยงสูงและหลีกเลี่ยงได้ยากที่จะไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่สิ่งสำคัญค่ะนั่นก็คือจะดื่มอย่างไรให้มีสติและดื่มในปริมาณเท่าไหร่ที่จะไม่เสี่ยงเป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะวันนี้ในส่วนของเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับมีคำแนะนำในเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ นายแพทย์แท้จริงสิริพานิชเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับให้ความเห็นกรณีของลาลาเบลที่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึง 431 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่สูงมากนั่นก็แปลได้ว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์ในลักษณะแบบดื่มเพลียวแบบช็อตและในเวลาอันสั้นซึ่งจะทำให้มึนเมาเร็วแบบไม่มีสติจนถึงขั้นที่ร่างกายเกิดภาวะวิกฤต ส่วนคนทั่วไปถ้ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูง 300 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าอันตรายแล้วซึ่งบริบทแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนดื่มเป็นประจำก็จะทำให้ควบคุมสติได้ดีแต่บางคนนานๆดื่มทีหรือไม่ค่อยดื่มแค่ดื่มเพียงเล็กน้อยก็ทำให้มึนเมาได้แล้วและถ้ายิ่งดื่มแบบช็อตเพียวและดื่มในเวลารวดเร็วระยะสั้นโอกาสเสียชีวิตมีสูงเพราะแอลกอฮอล์จะไปกดสมองและการหายใจจึงทำให้เสียชีวิตได้
คือถ้าจะทานให้ดีเนี่ยนะครับ ก็ต้องทานในปริมาณน้อย หรือปริมาณที่มันเจือจางน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลานานๆอันเนี้ยนะครับจะทำให้ระดับแอลกอฮอล์ในร่างกายเนี่ยขึ้นช้า และในขณะที่ทานเนี่ยก็ต้องทานกับแก้มหรืออาหารอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยเพราะว่าถ้าทานน้อยแต่ถ้าทานตอนท้องว่างมันก็อาจจะขึ้นได้เร็วพูดง่ายๆว่าถ้าทานในระดับที่เจือจาง
ค่ะ ค่ะ
นะไปยาวๆดีกว่า ที่จะทานที่มันเข้มข้นมากๆในระยะเวลาสั้นๆรีบเข้าไปปุ๊บรีบปุ๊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 บดื่มอันนี้อันตราย อันนี้อันตราย นะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคนที่เขารู้เรื่องน่ะเขาก็จะค่อยๆกิน นะแล้วก็เทเจือจางน้อยๆผสมน้อยๆผสมไอ้นู่นผสมไอ้นี่เขาจะไม่กินแบบหรือถ้าจะกินแบบ
ค่ะค่ะ
เพียวๆเนี่ยนะเข้มข้นเนี่ยเขาก็จะกินนิดเดียว
ขณะเดียวกันหลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าวงการพริตตี้และเด็ก entertain ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะโมเดลลิ่งที่ต้องมีการคัดเลือกงานให้กับเด็กในทีมเพื่อความปลอดภัย แต่ก็สวนทางกับเด็กบางคนที่หันตัวมารับงานเอง แม้รู้ว่าค่อนข้างเสี่ยง แต่ได้เงินเต็มไม่ต้องหักค่าตัว
แต่นอกจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยถามว่ามีเรื่องแบบนี้คล้ายๆกับเนี้ยเด็กโดนมอมกินเหล้าจนหลับ ยังมีอยู่ไหมอันนี้ก็บอกได้เลยว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย2 ปีกว่าแล้วก็ ไม่ต่ำกว่า40
40 เคส
เคส
แต่ไม่มีเคสไหนเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ยังไม่มีครับยังไม่มีทั้งหญิงและชายนะ
ถือว่าเยอะไหมคะ
ก็เยอะ เยอะเกินไปครับ
ก็แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลัลลาเบล ก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากวันนั้น
ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่ยังมีโอกาสเกิดขึ้นกับใครก็ได้จะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นดาราก็ได้
โมเดลลิ่งคนนี้แนะว่าการรับงานต้องดูว่างานนั้นปลอดภัยและดูน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน อีกทั้งการรับงานควรรับนอกสถานที่อย่าไปที่บ้าน เพราะอาจเสี่ยงเกิดอันตรายได้
ยกเลิกการไปทำงานที่บ้านลูกค้าครับ ง่ายที่สุดละถ้าอยู่ในผับยังอะไรอย่างเงี้ยยังพอได้ยังมีคนอื่นที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่คุณไปทำงานยังพอได้ถ้าคุณไปทำงานที่ร้านมีคนดูแลอันนี้ยังพอได้อยู่แต่ถ้าเป็นที่บ้านผมบอกคำเดียวว่ากันไม่ได้หรอก
แม่สอนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ สังคมมันโหดร้ายนะ เรามองคนแบบดีทั้งโลกไม่ได้นะแบม เราต้องมองแค่ครึ่งครึ่งมองทั้งดีและไม่ดีอยู่ในคนคนเดียว เรามองว่าเอ้ยคนนี้ดีหมดไม่ได้นะแบมเพราะว่าใจคนเราไม่รู้เขาจะได้รู้ว่า สังคมมันน่ากลัวนะข้างนอกมันน่ากลัวนะหนูไว้ใจใครไม่ได้
สุดท้ายแล้วคดีการเสียชีวิตของลัลลาเบลจะจบอย่างไรก็คงต้องรอฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาหลังจากนี้นะคะส่วนสัปดาห์หน้าค่ะ Nation Crime จะพาคุณผู้ชมไปแกะรอยแล้วก็ไขปมปริศนาการหายตัวไปของเด็กชายวัย 8 เดือนที่ล่าสุดผู้เป็นแม่ออกมารับสารภาพแล้วนะคะว่าเป็นคนทำให้น้องเสียชีวิตรายละเอียดและข้อเท็จจริงทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Nation Crime สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ